สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ขอถามครับอาจารย์ ผมส่งมาตรา สามสิบสาม มา สามร้อย เดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน คิดเป็นเงินชราภาพจะได้เดือนละเท่าไหร่ครับ ขอบคุณครับ สิ่งที่รู้เบื้องต้นแล้วก็คือฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน จริงอยู่ครับ คุณมีค่าจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน แต่เวลาที่ประกันสังคมเรียกเก็บเงินสมทบจากคุณไป เขาไม่ได้เรียกเก็บจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน แต่เขาเรียกเก็บจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน สังเกตได้ว่าคุณจะจ่ายสูงสุดเพียงแค่เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เท่ากันกับคนที่มีค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ คุณไม่ได้จ่ายเดือนละ เก้าร้อย ดังนั้น คุณไม่ได้จ่ายที่ฐาน หนึ่งหมื่นแปดพัน แต่จ่ายที่ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วคุณบอกว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ยเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน หมดเลย ก็แสดงว่าฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของคุณคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คราวนี้มาหาเปอร์เซ็นต์ครับ สามร้อย เดือนจะบอกว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องรู้ว่า สามร้อย เดือนเนี่ยมันเกินขั้นต่ำมาเท่าไหร่ ขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนครับ เอา สามร้อย ตั้ง ลบด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ เกินมาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนเป็น สิบสอง เดือนกี่รอบนะครับ ก็คือ สิบ รอบนั่นเองนะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วย สิบสอง ทั้งหมด สิบ รอบนะครับ ทุก สิบสอง เดือนที่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาเนี่ยจะทำให้เราได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดห้า นะครับ จากเดิมที่เราส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วร้อยละยี่สิบนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มมาเนี่ยก็มาบวกกันนะครับ อ่ะ มาดูก่อนนะครับว่า เกินมา สิบ รอบเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์ รอบละ หนึ่งจุดห้า ก็ สิบ คูณ หนึ่งจุดห้า ได้เพิ่มมาทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมที่มีอยู่แล้วร้อยละยี่สิบนะครับ กับร้อยละสิบห้า ก็มาบวกกันนะครับ สิบห้า บวกด้วย ยี่สิบ ได้บำนาญร้อยละสามสิบห้า นะครับ จากฐานค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บำนาญร้อยละสามสิบห้า ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณด้วย สามสิบห้า เปอร์เซ็นต์ ได้บำนาญเดือนละ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ แต่ทั้งนั้นและทั้งนี้นะครับ สามร้อย เดือนของคุณเนี่ยต้องดูดีๆ ว่ามันเกิดขึ้นภายหลังวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้วนๆไหม ถ้าล้วนๆ ถูกต้องครับ คือตัวเลขนี้ แต่ถ้าไม่ล้วนๆ ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลขนี้นะครับ อาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ